ฮะ นานๆทีที่ควบม้าแบบนี้ก็รู้สึกดีจังเลย ฉันได้แต่รู้สึกขอบคุณท่านพ่อที่ซื้อม้าแคระให้ฉันตอนเป็นเด็ก ฉันก็เลยมีโอกาสได้เข้าเรียนขี่ม้าตั้งแต่เล็กๆอะ ตอนที่ยังไม่มีม้า <laughs> ฉันก็ใช้ท่านพ่อหรือว่าพวกท่านพี่ฝึกแทนมาโดยตลอด นึกถึงความหลังเลยฮะ <laughs> เลดี้เชสเตอร์ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ มาทำอะไรที่ตำหนักองค์รัชทายาทล่ะครับ ดิฉันกำลังตั้งใจมาให้กำลังใจท่านพี่นะคะ ไม่ได้ตั้งใจมาหาฝ่าบาทหรอกครับ อ๋อ คือว่าตอนนี้ใจดิฉันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วล่ะค่ะ งั้นหรอครับ ท่านมาควิดน่าจะกำลังยุ่งอยู่ ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ ได้เลยครับ ที่จริงแล้วฝ่าบาทรับสั่งให้หาเอกสารจะแทบพลิกตำหนักหา แล้วก็ยังหาไม่เจอนะครับ <laughs> อย่างนี้นี่เองนะคะ พี่ไอก็นี่ไม่ยอมบอกตามตรงเลยสินะว่า ลืมเอกสารไว้ที่บ้านน่ะ ถ้างั้นก็เชิญหาต่อนะคะท่านมาร์ควิด ได้ครับ ขอให้ท่านหญิงโชคดีด้วยนะครับ
ไอริน <laughs> น้องช่วยชีวิตท่านพี่คนนี้ไว้แท้ๆเชียว
ไม่เป็นไรแน่นะคะ
เฮ้ย อย่าให้ได้พูดเลยฝ่าบาทเสด็จมาหาตั้งแต่ สามสิบ นาทีก่อน แล้วก็รับสั่งว่า ถ้าอีก สามสิบ นาทียังเตรียมเอกสารไม่เสร็จแล้วแล้วก็ เฮ้ย แล้วก็ทอดพระเนตรมาที่พี่แบบน่ากลัวมากเลยอะ เพราะน้องแท้ๆก็เลยช่วยชีวิตพี่ไว้ เฮ้ย น้องสาวคนสวยของพี่ มานี่เลย คราวนี้พี่จะต้องหอมแก้มสักหน่อยละ
<laughs> ท่านพี่นี่ก็ เอ้ย หนวกหูจัง เอ๋ ปีอา อะอะไอริน <laughs> ดิฉันคุยไปโดยที่ไม่รู้ว่าคุณนอนอยู่ ขอโทษที่เสียงดังนะคะ อ๋อ ครั้งนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะถอดเสื้อนะครับ ฮะ ครั้งนี้ ถ้างั้น ครั้งอื่นแล้วก็
ปีแอร์เจ้าแอบหว่านเสน่ห์ใส่น้องข้าเหรอ
ไอ
โห อะไรเนี่ย ไม่ยอมปฏิเสธด้วยฮะ
ไอเช็ดเหรอ ข้าเข้าไปแล้วนะ ฮะ นั่นเสียงเดริก ปีแอร์ยังไม่ได้สวมเสื้อเชิ้ตให้ดีๆเลย ส่วนท่านพี่ก็ตัวแข็งเพราะได้ยินเสียงเดริกไปแล้ว ถ้าเดริกเป็นผู้ที่รับความสมบูรณ์แบบ มาเห็นสภาพแบบนี้ก็จะต้องไม่ปล่อยไปง่ายๆแน่ เตรียมเอกสารเสร็จหรือยังนะ ฮะ ไอริน อ๋อ <laughs> ดูท่าอารมณ์ไม่ดีด้วยจริงๆฮะ ถ้าไม่ชอบใจแล้วก็เบนสายตาไปทางอื่นก็จะลำบากเอา ถ้าทำแบบนี้ก็น่าจะหยุดสายตาของเดริกไว้ได้นิดนึงล่ะ <laughs> ไม่ได้พบกันนานเลยนะเพคะฝ่าบาท เออ ชอบทำให้คนอื่นเสียหน้าไม่เปลี่ยนเลยนะ ขนาดฉันพยายามพูดไปยิ้มไปเต็มที่ขนาดนี้แล้ว ไม่ได้เห็นหน้าไอริเนียแชทเดอร์ใกล้ๆขนาดนี้มานานมากแล้ว แค่ได้เห็นหน้านิดเดียว ก็ทำตัวเป็นไอ้ทึ่มขนาดนี้ได้เลยเหรอ ไม่สิ ไม่ใช่ นางเขย่งเท้าด้วยไม่ใช่หรือไง แถมยังยื่นหน้ามายิ้มใกล้ๆแค่อีก แค่ทักทายเฉยๆ ก็ยังสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อี ไม่ได้นะ จะแสดงสีหน้าง่ายๆแบบนั้นไม่ได้ เออรังสีอันตราย ย่อง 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 เอาเป็นว่า ถ้ายื่นหน้าเข้ามาใกล้กว่านี้อีกหน่อย ก็คงตาพร่ามัวจนมองไม่เห็นไอซ์ที่กำลังคุยเล่น หรือว่าปีแอร์ที่กำลังถอดเสื้อเชิ้ตอยู่ไปแล้ว ค่ะ เชิญเข้ามาค่ะ เจริก เฮ้ยตายสิ ทำไมไอรินถึงใช้น้ำยาจัดทรงผมให้อยู่ล่ะ มีแต่หมอนั่นที่มีผมหรือไง ปีอาซินแวน อีกสองชั่วโมงก็จะมีการประชุมใหญ่แล้ว จะไปในสภาพนี้หรือไง ขอประทานอภัยพะยะค่ะฝ่าบาท
อ๋อ กระหม่อมเองก็หาเอกสารที่จำเป็นเจอหมดแล้ว กระหม่อมจะต้องตามปีแอร์ไปแต่งเนื้อแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยพะยะค่ะ
ฉะนั้นพวกกระหม่อมขอตัวก่อนนะพะยะค่ะ <laughs> ในที่สุดก็ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้ว ไปเดินเล่นกันหน่อยสิ ได้เพคะ หม่อมฉันเองก็มีเรื่องที่จะต้องทูลฝ่าบาทเช่นกันเพคะ ลองเกริ่นเรื่องดยุคอเดลดูดีกว่า อืม เห็นว่าเดริกกำลังจะมาทางนี้ จะได้เจอไหมนะ อะอะ นั่น อยู่นั่นไง เดริก เออ ก็อยากจะเดินไปข้างๆกันด้วยอยู่หรอก แต่ขืนเดินแบบนั้นก็ต้องสติหลุด เอาแต่จ้องหน้านางไม่หยุดแน่ วันนี้อากาศใช้ได้เลยนะ เพคะ ฟ้าผ่าอยู่ไกลๆแบบนั้นนะนะ หรือจะหมายถึง อากาศใช้ได้เหมาะกับการฝังใครสักคนอย่างนั้นหรอ ว่าแต่ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันรู้มาว่าการประชุมจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้าแล้วนะเพคะ ไม่เป็นไรข้าเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว ว่าแต่ที่บอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยกับข้าคือเรื่องอะไรล่ะ ข้าต้องซ่อนความตื่นเต้นไว้ เกรงกล้ามเนื้อหน้าเข้าไว้ คือว่า ทำไมถึงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแบบนี้ เรื่องไม่ดีอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยตายสิข้าจะแบ่งเบาความหนักอึ้งให้เอง รีบพูดมาเถอะ เขาบอกให้พูดมาไง ที่จริงแล้ว หม่อมฉันอยากจะสนิทสนมกับดยุคอเดล แต่เราอาจจะสลับร่างกันระหว่างนั้นก็ได้ หม่อมฉันก็เลย อยากจะบอกแผนการให้ฝ่าบาททรงรับทราบด้วยนะเพคะ ดยุคอเดล ผู้หญิงที่คลอดลูกของนักแสดงชายคนนั้นน่ะหรอ เพคะ ถึงจะอยู่ฝ่ายขุนนาง แต่ก็เป็นบุคคลที่ใกล้เคียงกับฝ่ายที่เป็นกลางมากกว่า เพราะเหตุผลที่ดยุคอเดลอยู่ในฝ่ายขุนนางนั้นก็เพราะ พี่ชายของนางนะเพคะ อืม นางมีความสามารถด้านธุรกิจที่เป็นเลิศ และทุ่มเทเพื่อความรัก จึงมีลูกกับนักแสดงชายที่เป็นคนธรรมดา แม้ว่าตัวเองจะเป็นถึงดยุค เดี๋ยวก่อน ไอริน นี่เจ้าคิดจะขอให้ดยุคอเดล ช่วยแนะนำนักแสดงชายหล่อๆให้รู้จักหรือเปล่า ถ้ามีโอกาสแล้วก็นะเพคะ <laughs> แทบจะล้มทั้งยืนแล้วไหมล่ะ โชคดีที่ข้าฝึกฝนร่างกายไม่ให้ใส่ใจแม้จะได้ยินข่าวร้ายเพียงใดก็ตาม ฝ่าบาท หม่อมฉันล้อเล่นนะคะ เรื่องที่จะแนะนำนักแสดงชายนะเพคะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นจู่ๆทำไมเจ้าถึงอยากเข้าใกล้ดยุคอเดลล่ะ <laughs> เหมือนจะหน้าบานแปลกๆนะ พอดีว่าหม่อมฉันสนใจเรื่องทักษะการทำธุรกิจที่เป็นเลิศของนาง เพราะการที่สตรีจะประสบความสำเร็จด้านธุรกิจอย่างยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องที่พบได้บ่อยๆนะเพคะ หม่อมฉันจึงอยากจะเรียนรู้นะเพคะ <laughs> โกหกสินะ ตั้งใจจะหลอกข้าอย่างไม่สะทกสะท้านได้อย่างนั้นเชียว เราคิดจะตีสนิทยังไงล่ะ ตอนนี้นางเพิ่งคลอด หม่อมฉันก็เลยจะหาโอกาสดูหลังจากงานล่าปีศาจนะเพคะ วิธีล่ะ ถ้าหากกลับมาจากงานล่าปีศาจแล้ว ก็จะเป็นหน้าฝน หม่อมฉันจะนั่งรถม้า แล้วก็จัดฉากว่าล้อรถม้าติดลม หม่อมฉันตั้งใจว่าจะพักอยู่ที่บ้านของดยุคอเดลสักสองสามวันนะเพคะ ถ้าหากว่าเราสลับร่างกันในช่วงนั้น หม่อมฉันก็จะฝากด้วยนะเพคะ ถ้าทำตัวดีกับนาง นางก็คงจะเมตตาหม่อมฉัน เดี๋ยวก่อน เจ้าคิดจะเริ่มแผนช่วงหน้าฝนหรือไง เจ้าไม่ได้เกลียดฝนหรอกหรอ <laughs> จู่ๆฝนไล่ช้างก็ตกลงมา หม่อมฉันก็เลยหาที่หลบฝนในตำหนักรัชทายาทนะเพคะ หม่อมฉันกลัวฝนเหลือเกิน หม่อมฉันเลิกแสดงแล้วเพคะ เพราะไม่มีความจำเป็นที่หม่อมฉันจะต้องมัดใจฝ่าบาทอีกแล้ว เฮ้อ อุ๊ยตาย ขอแสดงความเคารพพระสุริยาดวงน้อยแห่งจักรวรรดิโดยบังเอิญเพคะ วาเลนอิชิตรา ช่างเป็นความบังเอิญที่เหมือนจัดฉากเอาไว้เลยนะ ถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับไปซะ ฮะ ทำไมเขาถึงเย็นชาแบบนี้ล่ะ ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้แสดงอาการรังเกียจถึงขนาดนี้เลยนี่ เลดี้วาเลน ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ <laughs> เลดี้ไอริน หรือว่าที่ทำตัวเย็นชาใส่แบบนี้ เป็นเพราะผู้หญิงคนนี้อย่างนั้นเหรอ ทั้งที่ไม่ได้มาจากใจจริงสักหน่อย อารมณ์เสียจริงๆ
เจ้าไม่จำเป็นต้องฝืนทนลำบาก เพื่อที่จะให้ดูสวยงามต่อหน้าข้าหรอกนะ
ทั้งที่คราวก่อนก็ยังอ่อนโยนกับข้าถึงเพียงนั้น
เฮ้อ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงยังยืนอยู่ตรงนี้อีกล่ะ ตั้งแต่ที่พวกอัศวินหมาป่าดำบอกว่าวาเลนอิชิตราเกี่ยวข้องกับหอคอยเวทมนต์ข้าก็ไม่ได้ถูกใจอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยิ่งรู้สึกขัดหูขัดตาเข้าไปอีก
ไม่นึกเลยว่าเราจะมาเจอกันในที่แบบนี้นะคะ เลดี้ไอริน
สิ่งเดียวที่ข้าสนใจเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ ก็น่าจะเป็นรองเท้าสีขาวนั่นละมั้ง เป็นสไตล์ที่นิยมกับช่วงนี้งั้นหรือ ดูเหมือนจะเป็นรองเท้าแบบเดียวกันก็จริง แต่เข้ากับไอรินมากกว่า แปดสิบ เท่าก็เห็นน่าจะได้
จนแล้วจนรอดก็ยังไม่หันมามองข้าบ้างเลย หงุดหงิดจริงๆ คิดว่าข้าจะยอมวางมือไปง่ายๆแบบนี้หรอ ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันขอตัวกลับก่อนนะเพคะ
ตามสบาย
เลดี้วาเลนไทน์ไว้พบกันใหม่นะคะ
อ๋อ เลดี้วาเลนไทน์ไม่ทราบว่าเห็นฝ่าบาทไหมครับ เออ โถเอ้ย รีบจนไม่ได้ยินอะไรเลยสินะ เฮ้ย ต้องรีบไปแจ้งว่าหาเอกสารเจอแล้วแท้ๆ แย่จริงๆเลย
แม้แต่ในวังก็ยังไม่เห็นฝ่าบาทเลยแม้แต่ปลายจมูก หรือว่าจะต้องหาในสวนให้นานกว่านี้กันนะ อ่าในวังนี่ก็เหลือแค่ห้องบรรทมที่ยังไม่ได้หา แต่ไม่มีทางที่จู่ๆฝ่าบาทจะเสด็จไปห้องบรรทม ฮะฮะ ทำไม ประตูถึงเปิดอยู่ล่ะ เอ๊ะเอ๊ะ รองเท้าสีขาว เออ เดี๋ยวนะ ทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ดูยังไงก็น่าจะเป็นรองเท้าของท่านวาเลนที่เพิ่งเจอเมื่อกี้ หรือว่าฝ่าบาทจะพาท่านวาเลนขึ้นเตียงอย่างนั้นหรือ
<laughs>
ดูยังไงก็น่าจะเป็นรองเท้าของท่านวาเลนที่เพิ่งเจอเมื่อกี้ หรือว่าฝ่าบาท เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง <laughs> เรียบร้อย ขอให้ปล่อยข่าวลือออกไปให้ทั่วก็แล้วกันนะ ไม่สิ เป็นไปไม่ได้ ท่านวาเลนจะต้องเป็นหนึ่งในกลอุบายที่แกรนดยุคคาร์ดิออนวางแผนไว้แน่ แล้วถ้าคิดดีๆฝ่าบาทก็ไม่มีทางทำแบบนั้นก่อนการประชุมแน่นอน ก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้สักครั้งเดียวเลยนี่ คอยถวายรองเท้าแก่ฝ่าบาทหลังจากประชุมเสร็จก่อนก็แล้วกัน ถ้าไปขัดขวางตอนนี้ก็ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ ว่าแต่ฝ่าบาทหายไปไหนกันล่ะเนี่ยฝ่าบาท เดริก นี่กะจะเดินวนรอบสวนไปอีกนานแค่ไหนกันเนี่ย มีที่ที่เจ้าอยากเดินดูอีกไหม หม่อมฉันไม่เป็นไรเพคะ แต่ว่าฝ่าบาทเพคะ เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงจะประชุมแล้วนะเพคะ น่าจะต้องทรงเสด็จเข้าไปเตรียมตัวแล้วเพคะ เรื่องการเตรียมการประชุมของข้า ข้าจัดการเองได้ เฮ้ยเดริกเป็นถึงองค์รัชทายาทถ้าพูดว่าไม่เป็นอะไร ก็คงจะเถียงอะไรไม่ได้แล้วล่ะ อุ๊ย สายตาที่ดูเสียดายนั้น กลับกันเถอะ เอาเช่นนั้นหรือเพคะ ความรู้สึกนี่มัน เจ้าทำอะไรอยู่นะฝ่าบาท สลับร่างกันอีกแล้วเพคะ อะไร นี่มันอะไรกันนะ หัวใจเจ็บแป๊บปลาบอย่างแรงเลย สัมผัสเนื้อหนังโดยตรงทำให้กลับไปใช้ร่างเดิมได้ชั่วคราว ฝ่าบาทเพคะฝ่าบาทไม่ได้บรรทมหรือเปล่าเพคะ หัวใจมัน ช่างเถอะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ที่สำคัญกว่าเรื่องนั้นก็คือเวลาเหลือน้อยแล้ว ถ้าเราไม่กลับร่างเดิมภายในหนึ่งชั่วโมงเจ้าจะต้องเข้าประชุมแทนข้าเรื่องนั้นก็คงไม่ได้หรอกเพคะ ต่อให้ฉันจะพยายามเรียนรู้งานของเดริกจนคล่องแล้วก็เถอะ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะเข้าประชุมที่จัดเตรียมกับพวกขุนนางมาครึ่งปีแทนเขาหรอกนะ ในที่ที่มีคนจับตาดูเดริกมาเป็นเวลานานหลายสิบคนแบบนั้น ถ้าทำตัวผิดสังเกตไปเพียงนิดเดียวก็คงจะถูกสงสัยมากแล้วมั้ง เหลือเวลาก่อนประชุมอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าๆถ้าอย่างนั้น วิธีเดียวที่จะแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้ได้ฝ่าบาทเพคะ ก็มีเพียงการร่วมหลับนอนกับเขาก็เท่านั้นอ่าฝ่าบาททรงไปที่ห้องบรรทมโดยไม่ต้องให้ใครเห็นได้ไหมเพคะ แล้วฉันก็มาถึงที่นี่ได้โดยที่ไม่ต้องเจอใครเข้า ส่วนเดริกเหรอ ไอริน ช่วยส่งมือมาหน่อย มีทางลับที่เชื่อมกับข้างนอกในที่แบบนี้ด้วยสินะเพคะ ก็มีไว้เพื่อเป็นทางหนีฉุกเฉินยังไงล่ะ เพราะเคลื่อนไหวยังใส่ใจหรือเปล่านะ ถึงได้ไม่มีรอยขีดข่วนตามตัวเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ก็โชคดีไปนะเพคะ เรื่องอะไร ที่เรายังเหลือเวลาให้แก้ปัญหาไงเพคะ เหลือตั้ง ห้าสิบนาที แค่นั้นก็น่าจะพออยู่ เหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมงเองนี่ สำหรับข้าก็คงจะไม่พอหรอก ไอริน ข้าขอ สลับร่างกับเจ้าอีกจะได้ไหม อืม ฝ่าบาท เรียกชื่อข้า เดริก ตรงคอไม่ได้นะเพคะ ไม่ชอบหรอ ถ้าทำแบบนั้นก็จะเป็นรอยนะเพคะ ถ้าคนเห็นรอยดูก็คงจะพากันคิดไปทั้งวันทั้งคืนว่าเป็นใครอีกนะคะฝ่าบาท เจ้าก็เหมือนกันหรือเปล่า อะไรนะ อะไรนะเพคะ ข้าถามว่าเจ้าเองก็จะคิดไปตลอดทั้งวันทั้งคืนไหมว่า ใครเป็นคนฝากรอยนี้ไว้ให้เจ้า โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ